ปัจจุบันโลกหมุนเข้าสู่ยุคดิจิทัล E-commerce ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้บริโภค เช่นเดียวกับการดำเนินธุรกิจ E-commerce ที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างมาก ในยุคที่เทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อน และข้อมูลเป็นกุญแจสำคัญต่อการเจริญเติบโต และความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจและสังคม การนำ E-commerce มาใช้กลายเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อความอยู่รอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่จะช่วยลดข้อจำกัด ลดต้นทุน ขยายตลาด และเพิ่มการเข้าถึงผู้บริโภค การดำเนินธุรกิจ E-commerce จำเป็นต้องมีระบบนิเวศที่เอื้ออำนวยต่อผู้ประกอบการ และผู้บริโภค ได้แก่ โครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล และการเข้าถึงเทคโนโลยี บทบาทภาครัฐ กฎหมาย และกฎระเบียบ ช่องทางการเข้าถึง E-commerce บทบาทภาคเอกชน การเข้าถึงแหล่งเงินทุน ระบบการชำระเงิน และการขนส่ง
มูลค่า e-commerce ของไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในทุกภาคธุรกิจ แต่อย่างไรก็ดีในปี 2563 จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบอย่างมากต่อธุรกิจโรงแรมและที่พักในภาคบริการ ซึ่งเป็นภาคธุรกิจสำคัญของประเทศไทยค่ะ จะเห็นได้ว่ามูลค่า e-commerce ของธุรกิจโรงแรมและที่พักเนี่ยปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งก็เนื่องมาจากมาตรการของภาครัฐ ที่มีการป้องกันแล้วก็จำกัดการแพร่ระบาดค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังเป็นโอกาสของผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม ที่จะก้าวเข้ามาสู่ตลาด e-commerce โดยใช้ประโยชน์จากช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทั้งแพลตฟอร์ม แล้วก็ e-marketplace นะคะ ที่จะช่วยเป็นช่องทางในการรวบรวมสินค้า แล้วก็กระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคโดยตรงอย่างรวดเร็วค่ะ
กฎหมายถือเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเติบโตของธุรกิจ e-commerce ในทางการค้าระหว่างประเทศ e-commerce จะอยู่ภายใต้กรอบข้อตกลงขององค์การการค้าโลก WTO ขณะที่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ e-commerce ของประเทศไทย สามารถพิจารณาตามแนวทางของอังถัดที่แบ่งเป็น 4 ประเภท ได้แก่ กฎหมายที่เกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล กฎหมายอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ และกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค ทั้งนี้ไทยควรทบทวนกฎหมายให้สอดคล้องกับแนวทางของเวที WTO พร้อมทั้งสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคเอกชน ในการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย e-commerce และพิจารณาใช้การกำกับดูแล e-commerce ด้วยมาตรการอื่น นอกเหนือจากกฎหมายที่ไม่ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ภาคบริการ กรณีศึกษาธุรกิจโรงแรมและที่พัก ผู้ประกอบการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการบริการ และเข้าร่วม OTA เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น แต่ผลกระทบจากโควิด -19 ก็ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง โดยเฉพาะชาวต่างชาติ และผู้ประกอบการทำการลดต้นทุน และปรับลดพนักงาน ซึ่งภาครัฐได้จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว และมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ ดังนั้น เพื่อให้ SME ใช้ประโยชน์จาก e-commerce อย่างเต็มที่ ควรส่งเสริมผู้ให้บริการ OTA สัญชาติไทย พัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการให้มีอำนาจต่อรองกับแพลตฟอร์ม OTA พัฒนาห่วงโซ่อุปทานในลักษณะเอกชนนำรัฐ รวมถึงแก้ปัญหาโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาตและที่พักส่วนบุคคลบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ภาคการเกษตร กรณีศึกษาผลไม้ รัฐมีโครงการสนับสนุนเทคโนโลยีภาคการเกษตร และตลาด B2C ออนไลน์กำลังขยายตัวในประเทศ แต่เกษตรกรยังขาดความพร้อม มีข้อจำกัดในการใช้ประโยชน์จาก e-commerce จึงควรปรับตัว และเพิ่มศักยภาพการใช้ e-commerce พร้อมกันนี้ ภาครัฐควรส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีการเกษตร และพัฒนาเขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร เพื่อเชื่อมภาคการเกษตร และภาคอุตสาหกรรมอื่น รวมถึงสร้างสภาพแวดล้อม เพื่อสนับสนุน e-commerce ในกลุ่มสินค้าเกษตรทั้งในประเทศและข้ามแดน รวมทั้งเร่งพัฒนาระบบการขนส่งสินค้าเกษตรที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อลดความสูญเสีย และลดต้นทุนด้านการขนส่งสินค้าเกษตร สำหรับภาคอุตสาหกรรม กรณีศึกษาอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม ผู้ประกอบการรายใหญ่ มีการใช้เทคโนโลยีทดแทนแรงงานเพิ่มขึ้น ทำให้แรงงานต้องปรับตัว ขณะที่ผู้ประกอบการรายย่อย มีข้อจำกัดในการเข้าถึงเทคโนโลยีและแหล่งเงินทุน สินค้าสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม สามารถเพิ่มมูลค่าได้จากองค์ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และความหลากหลายของวัตถุดิบ ผู้ประกอบการจึงควรใช้ e-commerce หลายช่องทาง เพื่อขายสินค้า และใช้โซเชียลมีเดีย ส่งเสริมการประกอบธุรกิจ และเป็นช่องทางสื่อสารกับผู้บริโภคอย่างเต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นจึงต้องพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ และสร้างบุคลากร เพื่อผลิตสินค้าให้ตรงความต้องการของตลาด และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการสร้างแบรนด์ของตัวเอง พร้อมทั้งสร้างดิจิทัลแพลตฟอร์ม เพื่อช่วยบริหารจัดการและสามารถพัฒนาเป็นช่องทางการขายในอนาคต ส่วนภาครัฐ ต้องส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ พัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ สู่การผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า การพัฒนาเทคโนโลยีส่งผลโดยตรงต่อทิศทางเศรษฐกิจและพฤติกรรมการบริโภค e-commerce ก็มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในด้านส่งเสริมการค้า สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ การพัฒนาตลาด e-commerce ไทยให้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ และผู้บริโภค ผู้ประกอบการ SME จึงต้องปรับตัว รับผลกระทบ และใช้ประโยชน์จากโอกาสของตลาด e-commerce ให้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจไทย พร้อมก้าวสู่ไทยแลนด์ 4.0
การเติบโตอย่างก้าวกระโดดของตลาด E-commerce ถือเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการในการขยายตลาด ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะผู้ประกอบการกลุ่ม MSME ที่มีข้อจำกัดด้านเงินทุนและข้อมูล เพราะช่องทาง E-commerce ทำให้ต้นทุนการเข้าสู่ตลาดลดลง รวมทั้งทำให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี โลกหลังยุคโควิด -19 เป็นโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สร้างโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทย ซึ่งมีศักยภาพในการผลิตอาหารแปรรูปที่มีคุณภาพสูง เพราะผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพมากขึ้น การฉกฉวยโอกาสต้องอาศัยการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ และการปรับตัวของผู้ประกอบการ ITD ตั้งเป้าหมายผลักดันข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย และทำงานอย่างใกล้ชิดกับกระทรวงพาณิชย์ เพื่อประโยชน์ของผู้ประกอบการในตลาด E-commerce ในฐานะที่ ITD เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการเผยแพร่องค์ความรู้ เราพร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและพัฒนาทักษะ เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถใช้ประโยชน์จากตลาด E-commerce คว้าโอกาสสู่โลกดิจิทัล พร้อมทั้งต่อยอดดำเนินโครงการวิจัยเพื่อพัฒนา Cross Border E-commerce ระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านต่อไป